สวัสดีครับผม ผม Muneli นะครับ วันนี้จะมา spoil นิยายจอมโจรแบล็คไนท์นะครับผมเป็นผลงานชิ้นแรกของช่องเรานะครับผมที่จะทำครับ ภาพที่จะทำมาประกอบนี้ไม่เกี่ยวกับ ในเรื่องจอมโจรแบล็คไนท์เลยครับ เป็นภาพของอินเทอร์เน็ตนะครับผม เอามาสื่อว่า ความหมายต่างๆในเรื่องนะครับที่ผมจะพูดออกไปนะครับ ถ้าทำผิดพลาดประการใดขออภัยมาที่นี้ด้วยครับ ไปรับชมกันเลยครับ ความมืดแห่งรัตติกาลคืบคลานเหนือท้องนภา ดูดกลืนแสงจันทร์ที่เคยสาดส่องนวลแสงด้วยเมฆดำ คงเหลือแต่แสงแห่งดวงดาราที่ทอประกายระยิบระยับราวกับเพชรเลอค่า หากแต่ไม่สามารถสาดส่องสว่างลงมายังผืนโลกได้สักนิด ท่ามกลางความเงียบยามดึกสงัดไร้พันเสียงใดๆ จะมีก็แต่เสียงลมถูใบไม้และ แมลงกลางคืนที่ส่งเสียงร้องระงำเท่านั้น แม้ยามนี้จะไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหว หากแต่ภายในคฤหาสน์หลังมหึมาตระการตาที่สุดแห่งเมือง เอดา กลับมีเสียงฝีเท้าดังขึ้น แต่เสียงนั้นกลับเบาหวิวราวกับ สายลมโชย เงาร่างสูงเคลื่อนไหวอย่างว่องไว เสียงฝีเท้าเงียบกริบราวกับว่าเขาไม่ได้สัมผัสกับพื้นดินเลยขณะเคลื่อนที่ไปรอบๆ เงาร่างสูงพริบตา หลบหลังมุมกำแพงใช้แสงเงาพรางตัวเอง เมื่อขบวนทหารยามสามสี่นายถือคบเพลิงเดินตรวจตราผ่านมาและไม่อาจรู้ได้ว่ามีผู้บุกรุกเข้ามาภายในคฤหาสน์หลังงามของพวกเขา เพราะเพียงกระพริบตาเดียวเงาของผู้บุกรุกก็ที่อันตรายพลันหายไปหลังบานประตูคฤหาสน์ทันทีที่เสียงกริบเบาๆดังขึ้นจากลูกบิดประตู เงาดำเคลื่อนกายอย่างแผ่วเบาไปรอบๆคฤหาสน์ราวกับค้นหาอะไรบางอย่าง ก่อนจะหยุดอยู่หน้าประตูบานหนึ่ง ร่างสูงในชุดผ้าคลุมตัวยาวสีดำทมิฬ ปกคลุมส่วนล่างของใบหน้า เหลือไว้เพียงนัยน์ตาคมเข้ม ที่กวาดมองประตูบานนั้นอย่างละเอียด มือใหญ่ในถุงมือสีดำ ทมิฬ ยกขึ้น ลูบต่างหูข้างหนึ่งของตัวเอง ฉับพลันเกราะใส่สีฟ้าก็ก่อตัว รอบดวงตาสีดำทมิฬข้างแว่น ทำให้ ภายในดวงตาคู่นั้นปรากฏภาพของบานประตูอีกเป็นอีกบานหนึ่ง ภาพจากแว่นตาประหลาดเป็นภาพของประตูบานเดิม หากแต่กลับมีรหัสต่างๆมากมายบนลูกบิด มันคงมีหน้าที่ในการสแกนลายนิ้วมือของผู้จับนั่นเอง ฮึ ฮึ ๆ เด็กจริง ๆ เสียงทุ้มดังมาจากร่างสูง นัยน์ตาสีรัตติกาลทอประกายกล้าอย่างนึกสนุก ร่างสูงขยับเข้าไปใกล้ประตูอีกนิด ก่อนมือซ้ายจะดึงถุงมือของมือข้างขวาออก เผยให้เห็นแผ่นพลาสติกที่มีเครื่องอะไรบางอย่างราวกับเครื่องคิดเลขติดตั้งไว้ มือซ้ายพิมพ์รหัสบนมือขวาเพียงปุ๊บเดียว ถุงมือสีเงินจากก็ก่อตัวปกคลุมมือขวาก่อนที่เขาจะใช้มือนั้นจับที่ลูกบิดแล้วเปิดประตูเข้าไปอย่างง่ายดาย หากแต่ฝีเท้าของเขาก็ต้องชะงักแค่หน้าประตูเมื่อภาพตรงหน้าคือแสงสีแดงที่กระจัดกระจายอยู่รอบๆห้องราวกับเป็นแสงสีบนเวทีการแสดงอย่างอย่างไรอย่างนั้น แสงเส้นเล็กๆส่อจากฝ้าผนังตัดกันจนหาที่ว่างไม่ได้ แม้แมงวันสักตัวที่จะบินเข้าไปโดยไม่โดนถุงเลเซอร์สีแดง ก็เหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลย ร่างสูงพิมพ์รหัสที่มือขวาอีกครั้งราวกับต้องการพิสูจน์อะไรบางอย่าง ข้อคิดของตัวเอง แม้แมลงตัวเล็กๆโผล่ออกมาจากอุ้งมือขวาราวกับเนรมิตได้แมลงตัวจ้อยบินเข้าไปสัมผัสโดนเส้นสีแดง และแค่เพียงพริบตา แมลงจิ๋วตัวนั้นก็ลุกเป็นไฟไหม้เกรียม อืม ใช้ได้นี่ แววตาสีนัยคู่นั้นราวระยับอย่างพึงพอใจ เหลือบตาขึ้นกว้างมองรอบๆห้อง ก่อนจะหยุดอยู่ตรงหน้าห้องที่มีแสงแท่นยกสูงและครอบแก้วสีใสที่คอยครอบบางอย่างอยู่ ซึ่งสิ่งของที่อยู่ในครอบแก้วนั้นเป็นเป้าหมายสำคัญของคืนนี้ ร่างนั้นไล่สายตาไปตามผนังจากซ้ายมือเรื่อยลงมาถึงขวามือจนกระทั่งสายตากระตุกกับอะไรบางอย่างที่ผนังทางขวามือและราวกับพบสิ่งที่ค้นหา รอยยิ้มพอใจที่กระตุกริมฝีปากบางใต้ผืนผ้าเขาพิมพ์รหัสบนมือขวาอีกครั้ง ร่างสูงแตะมือไปบนผนังแผ่วเบา ปิดเปลือกตาลงอยู่เพียงครู่ก่อนจะลงมือเคาะผนังเป็นจังหวะช้าๆ เสียงกิ๊กดังแผ่วเบาราวกับกลไกบางอย่างกำลังลงล็อก จากนั้นเส้นแสงสีแดงทั้งหมดก็อันตรธานหายไป ราวกับหลีกทางให้ ก้าวผ่าน ฮึ่ม ใส่รหัสง่าย ๆ จริง ๆ คนแก่ก็งี้ ประมาทฝีมือจอมโจรแบล็คไนท์อย่างข้าเกินไปแล้ว ร่างสูงคิดก่อนรอยยิ้มเย็นเยือกผ่านบนใบหน้าที่หล่อเหลาได้รูป แบล็คไนท์ก้าวเดินไปผืนหน้าหยุดอยู่ตรงแท่นยกสูงพลางจ้องสิ่งที่อยู่ในกรอบแก้วด้วยความพึงพอใจ ในกรอบแก้วมีกล่องสีแดงอำมหิตวางอยู่บนเบาะนุ่มนิ่มสนิทราวกับรอคอยให้ใครสักคนเข้าเอามันออกไปจากที่คุมขังเสียนี้โดยเร็ว ใช่ และเขาจะเป็นผู้ทำตามความประสงค์นั้นเอง บุรุษชุดดำวางมือเหนือกรอบแก้วด้วยมือข้างที่ถูกคลุมมือสีเงิน ก่อนจะใช้ปลายนิ้วชี้เขียนบนกรอบแก้วเป็นอักษรอังกฤษเป็นคำว่า โอเพ่น เขาพิมพึมพำเสียงแผ่วเบาขณะใช้นิ้วเขียนอักษรลงไปบนขอบแก้ว ทันใดนั้นขอบแก้วสีใสก็เลื่อนเปิดออก เผยให้เห็นกล่องสีแดงกำมะหยี่หนานุ่มที่อยู่ภายในนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น ชายหนุ่มเอื้อมมือหยิบมันขึ้นมาริมฝีปากบางขยับรอยยิ้มเย็นอย่างพอใจ ก่อนจะค่อยๆปิดมันออกเปิดมันออก หากแต่สิ่งที่อยู่ภายในกล่องสีแดงนั้นกลับเป็นเสียงกระดาษแผ่นหนึ่ง ซึ่งไม่ได้ไม่ใช่สิ่งที่เขาค้นหา และประโยคประโยคในกระดาษแผ่นนั้นก็ทำให้เขาแทบลั่นจนต้องสบถออกมาอย่างหัวเสีย ถึงแบล็คไนท์ ขอโทษจริง ๆ ที่ทำให้เจ้าผิดหวังและต้องกลับไปมือเปล่า ไม่เป็นไรนะ ข้าจะดูแลดวงเนตรแห่งปฐพีเป็นอย่างดีแทนเจ้าแล้วกัน โทษใครไม่ได้นะ ต้องโทษที่เจ้ามัวแต่ทำอะไรต้วมเตี้ยมเอง ถ้าอยากได้คืนก็คอยตามรอยข้ามาให้ได้สิ ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าฝีมือจอมโจรแบล็คไนท์จะเหมือนดังที่เขาเล่าลือหรือเป็นเพียงฉายาที่ได้มาเพราะโชคช่วย รักและเคารพ ไนท์ฟิงเกอร์ ปึก ชายหนุ่มปิดกล่องกำมะหยี่เสียงดัง แต่เสียงอีกอีกเสียงที่ดังกว่าก็ดังขึ้นรอบทิศทาง ใช่แล้ว เสียงสัญญาณเตือน โธ่เว้ย เขาสบถก่อนจะถ่อออกมาจากห้องในทันทีในใจนึกโกรธแค้นไอ้ขี้ขโมยนั่น ไม่เพียงแต่มันยังขโมยเพชรดวงตาดวงเนตรแห่งปฐพีราคาเหยียบพันล้านตัดหน้าเขาไป แต่มันยังทิ้งโน้ตบ้าๆที่วางกลไกให้เสียงสัญญาณกันขโมยดังทันทีที่เขาอ่านโน้ตของมันจบอีกต่างหาก ฉลาดจริง ๆ นะ ฮึ เสียงสัญญาณกันขโมยดังลั่น เหล่าเวรยามประจำคฤหาสน์วิ่งแตกตื่นอลหม่าน ชายหนุ่มในผ้าคลุมสีดำสนิท แอบเร้นแฝงกายหาทางหนีออกจากห้องกุมสมบัติล้ำค่าโดยไม่ทันสังเกตว่าภายในห้องยังมีบุคคลอื่นซึ่งค่อยๆเผยตัวออกจากมุมมืดอย่างช้าๆราวกับล่องหนได้ มุมปากบุคคลนิรนามกระตุกยิ้มเจ้าเล่ห์อย่างรู้สึกสนุกกับเกมที่กำลังเป็นไปตามแผนซึ่งวางเอาไว้โดยไม่ต้องลงมือทำอะไรมากมาย ชายผ้าคลุมสีเข้มโบกสะบัดเมื่อร่างของบุคคลปริศนาหายลับไปหลังบานประตู ท่ามกลางเสียงโหวกเหวกโวยวายข้างนอกทิ้งให้ภายในห้องมีเพียงความเงียบสงัดกับขนนกอินทรีสีดำสนิทที่ค่อยๆร่วงหล่นลอยเคว้งอยู่บนกลางอากาศก่อนจะตกลงสู่พื้นห้องอย่างนิ่มนวล หมากตาแรกเดินแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับบทนิยามตอนแรกของ นิยาย Black Knight นะครับจอมโจรแห่งรัตติกาลนะครับผม ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าอ่านตะกุกตะกักหรือ อ่านไม่ค่อยดีก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเลยนะครับ ถ้าใครถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลองด้วยนะครับก็จะมาอ่านต่อแน่ๆครับผมไปแล้วครับ